คุณผู้ชมที่ชลบุรีอันนี้นอนอยู่เฉยๆเหมือนกันค่ะแต่ว่านอนเปลคนที่เข้ามาที่บ้านจริงๆอ่ะเป็นกลุ่มเดียวกัน
อุ้ย
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันคุณผู้ชมคะเห็นบอกว่าชื่อซามูไรบ้านบึงเหตุเกิดที่บ้านบึงชลบุรีคนตายเนี่ยจริงๆแล้วชาวบ้านเขามีฉายาว่าโกฟัดเป็นคนดูแลสุ่มไก่เป็นเจ้าของแบบซุ้มไก่ชนน่ะนะคะและนี่คือเหตุการณ์ตอนที่ภรรยาชี้เพราะว่าตอนที่เสียชีวิตโกฟัดเนี่ยนอนอยู่ที่เปลตรงนี้แล้วคนที่บุกเข้ามาเป็นรุ่นน้องค่ะชื่อว่าในนันทวัฒน์มาถึงปุ๊บแล้วสาดกระสุนยิงทั้งหมดสิบสองนัดกระสุนเข้าร่างคนตายแปดนัดคุณผู้ชมแล้วที่เหลือเห็นบอกลูกหลานเขาอยู่แถวนี้โดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วยเปิดภาพกล้องวงจรปิดวินาทีที่คนก่อเหตุนายนันทวัฒน์นะคะบุกมาแล้วก็ยิงเพื่อนรักของตัวเองค่ะ
อืม เออ
คุณผู้ชมยิงทั้งหมดสิบสองนัดค่ะแล้วที่บอกว่ามีคนได้รับบาดเจ็บอีกสองคนคุณผู้ชมคะนอกจากโกฟัตที่ถูกยิงเสียชีวิตคือโกฟัตเนี่ยโดนไปแปดนัดนะคะ
อืม
แล้วอีกสองคนคือน้องฟรอนต์น้องไอด้าลูกหลานเขาอยู่ในบ้านอายุ สิบสาม สิบสี่ เหมือนกันมีคนหนึ่งโดนยิงเข้าขาอีกคนหนึ่งวิ่งนะด้วยความตกใจหนีเสียงกระสุนปืนแล้วก็สะดุดล้มได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์ในครั้งนี้คนก่อเหตุก็คือนันทวัฒน์หรือว่าทอยทอยเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์บุกมาก่อเหตุเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปคุณผู้ชมยังจับไม่ได้ค่ะญาติญาติเองเนี่ยก็เลยรีบนำตัวทั้งนายฟัดโกฟัดน้องฟรอนต์แล้วก็น้องไอด้าขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลคนเจ็บสองคนปลอดภัยนะคะ
ครับ
แต่โกฟัดสุดท้ายแล้วเสียชีวิตคือกระสุนเข้าแบบพรุนทั้งร่างเพราะภรรยาเองเนี่ยบอกว่าจริงๆโดนยิงแบบระยะเผาขนเข้าที่หัวสี่นัดคุณผู้ชมเพราะมันยิงแบบใกล้มากแล้วก็หน้าอกสองนัดข้างลำตัวอีกหนึ่งนัดขาเข้าอีกหนึ่งนัด สุดท้ายโดนไปทั้งหมดแปดนัดถามว่าปมทั้งหมดเกิดจากอะไรคือเอาไปเอามาเนี่ยมันมีหลายเรื่องผสมกันนะ
อืมเห็นบอกว่าเรื่องแรกเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เองเนี่ยเรามีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เห็นเหตุการณ์เห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะบอกว่าอย่างเช่นคุณภัทรชัย ก็เป็นรุ่นพี่ของทั้งคู่และก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย บอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยนะในฟัด คนที่ตายกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนเปลโดยมีหลานสองคนก็คือฟรอนต์แล้วก็ไอด้า นั่งอยู่ใกล้ๆกันเห็นมีการบอกเหมือนกันว่าตอนนั้นนะฮะคุณผู้ชม จู่ๆทอยเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็เข้ามาจอดที่บริเวณหน้าบ้าน แล้วก็ตะโกนเฮ้ยโกฟัดมึงจะเอายังไงวะ พอสิ้นเสียงคำว่ามึงจะเอายังไงวะปรากฏว่าก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลยกระสุนก็รัวมาปัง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 ออกมาเลย ในขณะนั้นเห็นบอกว่าโกฟัดเอง คนที่ตายพยายามจะวิ่งหนีออกมาทางประตูไอ้เจ้าทอยคนก่อเหตุก็เอาปืนมายิงซ้ำจนสุดท้ายแล้วก็ตายคาที่น่าจะเป็นการคับแค้นใจเรื่องแรกนะฮะคุณผู้ชมคับแค้นใจคือเห็นบอกว่ามันมีปัญหากันมาก่อน ความสัมพันธ์กันเนี่ย เห็นบอกว่ามีการไปแจ้งในส่วนของตำรวจให้มาจับเรื่องของคดียาเสพติด
อ่า
กับแฟนของทอยคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะทอยมีแฟนอยู่แล้วเหมือนก็กลุ่มนี้เขาก็สนิทสนมกันโกฟัดเองก็รู้จักทอยเพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกันซามูไรบ้านบึงนี่แหละอยู่กลุ่มเดียวกันหลังจากนั้นเองแฟนของไอ้เจ้าทอยโดนจับ แล้วก็เลยบอกว่านี่ไงมันน่าจะเป็นในส่วนของโกฟัดนี่แหละชี้เป้าให้ตำรวจหรือเปล่าก็เลยมีปัญหากันอยู่หลังจากนั้นเขาบอกมันมีมากกว่านั้นอีกพักหลังๆมาทอยคนก่อเหตุเองอยากจะขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊ง โดยมีการไปตั้งกลุ่มใหม่ปกติแล้วทอยคนก่อเหตุสังกัดอยู่ซามูไรบ้านบึง แต่พอตั้งกลุ่มใหม่ปุ๊บก็เลยมีปัญหากับโกฟัดจะเป็นการฆ่าเพื่อโค่นตำแหน่งหัวหน้าแก๊งหรือไม่ ลองฟังเสียงคุณภัทรชัยดูฮะ
เขาเดินเข้ามา ผมนั่งกันอยู่ นั่งกินข้าวกันอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็ผู้ตายนอนอยู่บนเปลคนยิงเข้ามาปุ๊บก็มายกมือไหว้มายกมือไหว้ที่ผมหันไปเจอคนตาย ก็เลยพูดมาว่า โหยังไงวะแล้วก็ควักปืนมายิงเด็กผู้หญิง โดนผลักแขนหัก
อืม
แล้วก็
ปัดเป็นคนไปแจ้งตำรวจมา จับยาทอยจริงไหม
คือ ในความคิดในในความเป็นจริงฟัดไม่น่าฟัดไม่ทำไม่ทำแบบนั้นหรอก
อืม
เพราะมันมันรักน้องๆมัน มันคอย support ลูกน้องมากกว่า
อืม
มันมันไม่ทำมันไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่มีอะไรขัดแย้งปมอะไรกันไม่มี
ไม่ไม่น่าจะมี
ชู้สาวเงินทองไม่มี
ไม่ไม่ไม่น่ามี
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าตัวของทอยเขาก็มียุ่งอยู่บ้างอ่ะ
ถามรู้ไหมรู้
เออ
แต่ผมก็ไม่กล้าฟันธงว่าเขาจะเป็นแบบไหนยังไงในความในความรู้สึกผมอะทอยหัวอ่อน
หัวอ่อน
เชื่อคนง่ายใช่แต่ที่มันทำผมว่ามันเครียดถามใหญ่เลยไม่อยากเล่น
คุณผู้ชมขวามือคือกลุ่มแก๊งค่ะ แล้วก็
ก็รักกันนี่
กอดคอสนิทสนมเป็นพี่เป็นน้องกันแบบนี้เลย
โอ้โห
แล้วมันมีความขัดแย้งกันจริงๆหลายเรื่องซ้ำๆซ้ำๆมานะคะวันนี้บรรยากาศที่วัดบึงบวรสถิตคุณผู้ชมครอบครัวทำพิธีฌาปนกิจศพโกฟัดคนตายเห็นบอกว่าภรรยาโอ้โหร้องไห้ไม่หยุดค่ะแล้วเกือบจะเป็นลมน่ะเพราะว่าวันนี้เพื่อนๆมาเยอะมากคือแก๊งเขาเนี่ยไม่ใช่แบบเป็นแก๊งผู้ยากุซ่าอะไรนะคะ บรรยากาศช่วงที่มีการเผาศพกันเห็นบอกว่าภรรยาจะเข้าไป แล้วก็จะไปเคาะโลงลาเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้ยก็อยากจะเข้าไปดูหน้าสามีเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ
คุณผู้ชมคะ แทบจะเป็นลมค่ะแล้ววันนี้ภรรยาเชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้เมียมือปืนเนี่ยติดคุกเจ็ดปีเพราะอะไรรู้ไหมคะวันที่เกิดเหตุคือวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่มันเพิ่งจะเป็นข่าววันนี้เพราะเขาบอกตำรวจหายไปไหนกันหมดทำไมจับไม่ได้สักทีผ่านมาแล้วสี่วัน
ครับ
เขาบอกวันที่ศาลมีการพิพากษาคดีของเมียมือปืนคือวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนศาลเพิ่งมีคำพิพากษาไปพอวันรุ่งขึ้นทอยก็เลยตั้งใจที่จะบุกมาที่บ้านของโกฟัตคนตาย
ยี่สิบเจ็ดคือศาลพิพากษาว่าให้เมีย
ติดคุก
ติดคุกเมียของทอยติดคุกหลังจากนั้นยี่สิบแปดก็เลยลากอาวุธปืนมาแล้วก็ซัดตับเลย
อ่า แล้วไม่ได้มีแค่เมียของในทอยคนเดียวค่ะเพื่อนกลุ่มแก๊งทั้งหมดมีเก้าคน
อืม
โดนหมดเลยติดคุกเจ็ดปีส่วนในทอยเป็นเจ้าของบ้านแต่ว่าเจ้าตัวเห็นบอกว่าไม่อยู่นะคะ ที่ไม่อยู่อ่ะไม่ใช่ว่าไม่อยู่ตั้งแต่แรกนะแต่บอกรู้ก่อนเห็นรถตำรวจจะเข้ามา
เออ
เลยหนีได้ทันปล่อยให้เมียติดคุกแล้ววันนี้ก็เลยแค้นไงเอ้าเมียกับเพื่อนติดคุกไปหมดเลย
เออ
เชื่อว่าน่าจะเป็นปมนี้มากกว่าแล้ววันนี้คุณแนทคุณอรเนตรภรรยาก็บอกว่าจริงๆอ่ะตั้งใจจะแจ้งสื่อไว้ตั้งแต่ช่วงแรกแต่ตำรวจขอไว้บอกอุ้ยไม่ต้องบอกสื่อหรอก
อืม
เดี๋ยวก็จับได้ผ่านมาแล้วสี่วันยังจับไม่ได้เลยค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่ด้วยว่ามันจะย้อนกลับมาและมาทำร้ายคนอื่นในครอบครัวอีกไหมเพราะว่าแม้แต่วันนี้ที่เกิดเหตุอ่ะหลานอยู่ในบ้านน่ะมันยังเอาปืนหันไปจ่อเลยอ่ะ
เขาเหมือนเขาคิดว่าแฟนเราอ่ะอ่าไปแจ้งตำรวจอย่างเงี้ยค่ะลงที่บ้านเขา
อืม
คือปมนี้เลย
ซึ่งตำรวจลงไปบ้านเขาจริงไหม
จริงอันนี้จริงค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เรื่องเกิดประมาณเดือนที่ห้าพฤษภาค่ะก็เหมือนจับจับอ่ายาค่ะ ยาเคขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นเขาอยู่หน้าบ้านแล้วเหมือนแฟนเขาติดด้วยเขาก็เลยคงแค้นแล้วคงคิดว่าแฟนเราอ่ะเออไปแจ้งจับอ่าทอยอ่ะเอาปืนจ่อหัวใช่ไหมคะแล้วแฟนหนูก็เลยบอกว่าเออแน่จริงก็ยิง แล้วเขาก็ไม่ได้ยิงหรอกวันนั้นอ่ะก็เหมือนก็เคลียร์กันแล้วเหมือนคนโตเขาก็เรียกไปคุยกันนะคะเขาก็เลยคิดว่าจบมันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบเขาเข้าใจผิดแต่ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นเรื่องเรื่องเงินเรื่องรถอะค่ะเรื่องรถประมาณนั้นนะคะ
คือ
หนูยังคุยกับแฟนตลอดเลยค่ะคุยตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนแชทสุดท้ายประมาณทุ่มห้าสิบเก้านาที
อืมอืม
หนูอยากให้ความยุติธรรมกับแฟนหนูอะค่ะเพราะเขาแบบพี่ตั้งแปดนัดอะ
อืม
โหคือแบบครูคุณกะมาคือเอาให้ตายแล้วอะ
คุณผู้ชมคะและวันนี้แม่ของคนตายบอกว่าแปลกมากเลยสองคนนี้โตขึ้นมาด้วยกันเปิดภาพคู่ที่เขาโตขึ้นมาด้วยกันหน่อยแม่บอกว่าถ้าเป็นคนอื่นทำกับลูกแม่แบบนี้ แม่คงยอมรับไม่ได้หรอกนะแต่สองคนนี้เหมือนกับเป็นพี่น้องกันโตขึ้นมาด้วยกันแบบนี้ ทำไมโอ้โหคือทำใจยากอ่ะคุณแม่บอกอันนี้คือคุณแม่คนตายนะคะแม่บอกเห็นไอ้สองคนนี้มันโตขึ้นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆคนอื่นทำแม่ยังเข้าใจได้ไม่ใช่ยอมรับได้แม่ยังเข้าใจได้แต่มันมาทำกันเองแบบนี้แม่ไม่เข้าใจค่ะอันนี้คือความรู้สึกของแม่ที่สูญเสีย
อืม คุณผู้ชมฮะ วันนี้เองเราไปเจอกับทางด้านของคุณเรไรซึ่งเป็นแม่ของเจ้าทอยคนก่อเหตุ วันนี้ได้ถามฮะว่าภาพความสนิทสนมกันเนี่ยของทั้ง ฟัด คนตายกับนันทวัฒน์หรือว่าทอย มันเป็นจุดแตกหักกันได้ยังไง
อืม
เอ๊ะเมื่อกี้นี้เรามีข้อมูลความสัมพันธ์ใช่ไหม
อ่ะ
ขึ้นข้อมูลความสัมพันธ์ของสองคนนี้มาหน่อยที่มันอีลุงตุงนางกับผู้หญิงคนกลางเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้เพราะวันนี้ คุณเรไรคนเป็นแม่เนี่ยของเจ้าทอยบอกว่าเล่าให้ฟังหมดเลยว่าเมื่อก่อนหน้านี้นะ พลอย กับทอยเป็นแฟนกันรักกันแล้วฟัดเองคนตายก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันฮะคุณผู้ชมก็สนิทสนมกันปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ที่บอกว่าในฟัด เอายาเสพติดเอามาฝากเอาไว้ที่บ้าน
อืม
ของทอยหลังจากนั้นเองปรากฏว่าตำรวจมา พอตำรวจมาเสร็จปุ๊บทอยบอกเฮ้ยไม่ใช่ของผม
อืม
แต่ด้วยความที่รักโกฟัดนับถือเป็นพี่และสนิทกันมากในชั้นพนักงานสอบสวนทอยเองด้วยความรักพี่หัวหน้าแก๊งก็เลยบอกว่าอ๋อยาก้อนนี้เป็นของผมเอง
อืม อ๋อติดคุกแทน
ทอยเลยติดคุกแทนโกฟัดฮะคุณผู้ชมแล้วปล่อยแฟนตัวเองก็คือพลอยเอาไว้ปรากฏว่าฟัด พอน้องเข้าคุกมาเอาเมียน้องจับเมียน้องทำเมีย นั่นคือรอบแรกแล้วนะทอยออกมาทอยก็อาเฉยๆไม่ได้อะไรแล้วสุดท้ายแล้วมาเกิดเหตุการณ์อีก ในขณะนั้นเห็นบอกว่า มีเรื่องของยาเสพติดอีกพอออกมาจากคุกทอยก็ไปคบหากับนิ้งอยู่กินกันปกติหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะมันก็มีเรื่องของการตำรวจเนี่ยไปจับยาเสพติดแล้วก็มีปรากฏว่านิ้งเองก็โดนจับกุมไปด้วยแล้วยาเสพติดอันนั้นน่ะก็เป็นของโกฟัดซึ่งแม่ของทอยบอกว่าโกฟัดเองเนี่ยใครๆก็รู้ในบ้านบึงเป็นผู้ต้องหาผู้ขายเลยขายยาเสพติดรายใหญ่มากเลยคาดการณ์ว่านั่นเนี่ยน่าจะเป็นสายกับตำรวจแล้วก็มาไล่จับไล่จับไล่จับทั้งๆที่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้มันก็เลยเกิดความคับแค้นใจว่าผู้หญิงคนแรกมึงก็เอาทำเมียไปแล้วนี่เมียกูคนที่สองมึงยังจะมายัดยาใส่แล้วศาลท่านก็พิพากษาไปแล้วด้วยว่ามีความผิดจริงมันก็เลยเป็นชนวนเหตุความแค้นในครั้งนี้ลองฟังเสียงคุณเรไรแม่ของทอยดูฮะ
คงจะจริงอย่างที่เขาบอกอ่ะจริงๆความโมโหของลูกอาจจะเป็นไปได้เพราะลูกเก็บช้ำน้ำใจมาสิบปีเต็มๆครั้งแรกนะคนชื่อฟัดให้ลูกฉันอ่ะเอายามาเก็บที่บ้าน ตำรวจตามมาสิบเจ็ดสิบแปดอ้าวเป็นเครื่องมือเขานี่พูดไปเลยลูกไม่เป็นไรครับแม่ผมรับคนเดียวครับอืมรักเขาไปอีกเออโทษสามสี่ปีผมจะส่งเสีย ลูกติดคุกเดือนแรกมึงก็ไม่ดูเลย ไม่เคยไปดูแลลูกฉันเลย พ่อตอมใจตายแล้วตอนที่ตอนนี้เขาอยู่ในคุกก็มาเป็นชู้กับเมียเขาถอยออกปีหกสองเนาะ
ผู้ชมฮะแม่ของทอยบอกว่ามันแค้นขนาดไหนล่ะเอายาบ้ามาแล้วก็ไปบอกกับตำรวจว่าด้วยความรักโกฟัดมากยาผมเองพี่พี่จับผมได้เลยสุดท้ายแล้วต้องเสียเงินล้านแปดนะฮะ เพื่อที่จะช่วยในส่วนของการดำเนินคดีและช่วยเหลือช่วยเหลือด้านคดีเท่านั้นยังไม่พอพ่อของทอยพอรู้ว่าลูกติดคุกแล้วยาบ้าเป็นฟ่อนขนาดนั้นน่ะกลัวลูกจะโดนประหารป่วยเป็นมะเร็งก็ตอมใจตายพ่อมาตายไปอีกสุดท้ายแล้วตัวเองไปติดคุก
ค่ะ
คนที่ตัวเองรักและติดคุกแทนดันมาเอาเมียตัวเองไปทำเมีย
คุณผู้ชมคะแต่ที่สุดแล้วไปฆ่าเขาก็ต้องกลับไปติดคุกอีกรอบนึงวันนี้แม่ร้องไห้เลยนะคะแล้วก็ฝากบอกถ้าดูอมรินทร์ทีวีอยู่มอบตัวซะแม่ไม่อยากให้ถูกวิสามัญในท้ายที่สุดล่าสุดตำรวจจับพิกัดได้น่าจะไปโผล่แถวแถวชายแดนไม่แน่ใจจะหลบหนีหรือเปล่าแต่ตอนนี้ล็อกเป้าเอาไว้แล้ว
เออ เออ ครับ อืม
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ